มีคนถามว่าไปยุโรปตั้งนานใช้วีซ่าประเภทไหนครับ ง่ายๆเลยนะคะ เข้า Google อีกแล้ว search คำว่า non E U country อ่าเนี่ยอันนี้ search ไว้แล้วอันแรกเห็นป่ะ non E U country with Schengen visa จริงๆมันเป็นประโยคเต็มมากกว่านี้ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็เห็นแล้วเห็นป่ะ อันดับแรกเลย list of non-E U countries where you can go with a Schengen visa เราก็คลิกเข้าไปปึ๊บ นี่ไปอ่านเอาเอง แต่ว่าเรามาดูประเทศเลย แอลบาเนีย ของเราอยู่ได้ เก้าสิบ วัน แอนติกัวแอนบาดูลาบาบาบูดาเหรอ ไม่เคยได้ยิน <laughs> เดี๋ยวค่อยไป search เอา เบลารุส ช่วงนี้ใครจะไปเบลารุสมั่งนี้ <laughs> จะปลอดภัยไหม บอสเนียแอนเฮอร์เซโกวีนา อันนี้เราก็เฉียดเฉียดมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้า บุลกาเรีย โคลัมเบีย เอ๊ะ หรือโคลอมเบีย โคลอมเบียเนาะ อืม โคลอมเบีย คอสตาริกาอันนี้เราเข้าได้อยู่แล้ว โครเอเชีย แต่ว่าเขาอ่านว่าโครเอเตียนะ แถวแถวเนี้ย โคร เราอ่านโครเอเชียตามภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ โครเอเชีย ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่โครเอเชีย เก้าสิบ วัน ไซปรัส แล้วก็ไซปรัสนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับตุรกีนะ แล้วก็จอร์เจีย จริงๆ จอร์เจียเราไม่ต้องใช้วีซ่าเราก็อยู่ได้อยู่แล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันสำหรับคนไทย พาสปอร์ตไทย ยิบรอลตาร์ แมคโดนัลล์ไม่เกี่ยว โคโซโวก็อยู่ใกล้ๆกับแอลเบเนียกับเอ่อโครเอเชีย ก็น่าไปอยู่เหมือนกัน เม็กซิโก มีวีซ่าเชงเก้นก็ไปเม็กซิโกได้นะ ไม่ต้องขอไม่ต้องขอวีซ่าอเมริกานะ แต่ว่าเวลาเราไปเม็กซิโกมันจะชอบมีเที่ยวบินผ่านอเมริกาอยู่เรื่อยเลย แล้วก็มอนเตเนโกร อันนี้เป็นประเทศที่สวยงามมาก ผ่านมาแล้ว ไปมาแล้ว อยู่มาแล้ว เออ นอร์ทมาซิโดเนีย ปานามานี่เราก็เข้าได้ฟรีนะ พาสปอร์ตไทยเนี่ย ไม่ต้องมีวีซ่าก็เข้าได้ โรมาเนีย เซาโทเมแอนอะไรนี่ <laughs> เซอร์เบีย ตุรกี ตุรกีไม่ต้องมีวีซ่าก็เข้าได้ แค่นี้แหละ มาอ่านเอาเองแล้วกันเนอะ